สวัสดีครับ ผมนาย Nutluebodee Naknoi เลขที่ ยี่สิบเอ็ด ปวส สองทับสาม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการส่งไฟล์ผ่าน Mega นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้เว็บ Mega ในการส่งไฟล์ให้เพื่อนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องสร้างบัญชีก่อนนะครับ กดมาที่สร้างบัญชีนะครับ ใส่ชื่อของเราลงไปนะครับ จะเป็นชื่อภาษาไทยหรืออังกฤษก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่อีเมลนะครับ พอใส่อีเมลเสร็จให้เราใส่รหัสผ่านนะครับ สองครั้งนะครับ พอใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับ ให้เราติ๊กสองอันนี้นะครับ แล้วกดสร้างบัญชีนะครับ ส่วนของผมสร้างไว้แล้วนะครับ จะไม่สร้างให้ดูแต่ถ้าเกิดเรากดสร้างบัญชีเข้าไปแล้ว เขาจะให้เราไปทำการยืนยันในอีเมลนะครับ เราต้องเข้าไปที่อีเมลเพื่อทำการยืนยันนะครับ ต่อไปจะเป็นการเข้าสู่ล็อกอินนะครับ ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราใส่อีเมลที่เราสมัครไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านเข้าไป กดเข้าสู่ระบบนะครับ ก็จะเด้งมาหน้าแบบนี้นะครับ มันจะมีสองวิธีนะครับว่าแบบเราจะสร้างเป็นโฟลเดอร์ใหม่ ก็ติ๊กที่โฟลเดอร์ใหม่นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อโฟลเดอร์ลงไปนะครับ แต่ของผมจะทำเป็นอัปโหลดแทนนะครับ โดยการคลิกเข้าไปแล้วเลือกอัปโหลดโฟลเดอร์นะครับ แล้วก็กดอัปโหลดไปเลยนะครับ งานที่อยู่ในโฟลเดอร์นะครับ ก็จะทำการอัปโหลดลงไปครับ รอสักครู่นะครับ เมื่ออัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากด ให้เรามาที่ตรงนี้นะครับ จะเป็นปุ่ม จะเป็นจุดสามจุดตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกคำว่าโฟลเดอร์ Mega นะครับ สร้างโฟลเดอร์ Mega ให้เรากดเข้าไปนะครับ แล้วกดสร้าง พอเรากดสร้างไปแล้วครับ จะมีแชร์ลิงก์นะครับ ให้เรากดไปที่คัดลอกลิงก์นะครับ แล้วเราก็ส่งไปให้เพื่อนของเรานะครับ พอเราส่งไปแล้วนะครับ มันก็ในโฟลเดอร์ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะมีงานที่เราอัปโหลดลงไปนะครับ เพื่อนเราสามารถ ดึงงานที่เราอัปโหลดลงไปหรือว่าเพื่อนเราจะอัปโหลดงานกลับมาให้เราก็ได้นะครับ นี่ครับเพื่อนเราก็อัปโหลดงาน อัปโหลดรูปภาพกลับมานะครับ ก็ทำง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ขอบคุณครับ